พับพร้อมที่จะเอาคืน คนที่มันทำให้ย่าพับต้องตายแล้ว
ไอ้พับ แกแน่ใจเหรอ ที่จะทำแบบนี้ ฉันว่าต่างคนต่างอยู่ เลิกจองเวรจองกรรมกันไม่ดีกว่า
แกจะให้ฉันปล่อยคนที่มันทำให้ย่าฉันต้องตายกัน แบบนั้นฉันทำไม่ได้
แต่ตอนนี้แกมีลูกแล้วนะไอ้พับและที่สำคัญ พัตเตอร์ก็เป็นลูกของ
ลูกของฉัน กับคุณวีกิจ แกอย่าพูดเลยแบบนี้
โอเค ฉันขอโทษ แต่ไงเรื่องแก้แค้นนะฉันยังไม่เห็นด้วย แกทำแบบนี้ สุดท้ายตัวแกเองก็ต้องเจ็บเหมือนกัน
ฉันเองก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้ย่าฉันต้องตายเหมือนกัน ที่เจ็บมันก็สมควรแล้ว
ให้พลับ
พอพอเถอะพอพอละ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ